สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้มาเก็บหมักบลูเบอร์รี่เด้อพี่น้องเด้อเห็นป่สวนบลูเบอร์รี่เซฟอร่อยเดี๋ยวมาเบิง่งเก็บยังไดิเก็บง่ายๆป่ะพี่น้องราคาแพง มาท่า hmm? say hi hi oh. we are picking b บ l u e b e r r i e s, <Ber ries>. <S very nice day good weather all good weather พี่น้อง and เ e r y very big I love it เก็บแต่สามคนได้พี่น้องเด้อส่วนน้อยๆใกล้ๆบ้านเนาะขับรถมาสิบนาที สัมบูร,เร์เอออบอร,ร์รี่แด็พี่น้องเก็บหมากบลูเบอร์รี่เด้อพี่น้องเด้อคอยก็นั่งต้งเก็บฮัลโหลเฮ้มาชา <Hello. S 1> Now I'm not uh, very hot because I use this <laughs> smile smile very big so this very big big uh blueberries yeah. easy to work, easy to work, and then good, good job money. and then good money. Ngang ngang nga, ngang ngang nga, ngang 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 บลูเบอรี่พูนัพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อน้ำงามสมๆเปรี้ยวๆหวานๆพี่น้องกินไทยท่องดีด้วยในเด้อมาเห็ดเวียกฟาร์มภาษาอินโดนีเซียเลืบอบากุศสายาดจากอินโดนีเซียพิคกิ้งบลูเบอร์รี่สินเฮียร์วิตติก and 사 we happy together we happy together ่เฮามีความสุขนํากันตากแดดเด้อเก็บปักไม้ตากแดดเด้อมาหาเงินเมืองนอกน่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อบ่ได้สบายเด้อนี่เด้อนี่แหละมาหาเงินออสเตรเลียน่ะนี่แหละฟาร์มนะพี่น้องนี่ฟาร์มบูเบอรี่เก็บไป3คน good m o n i n One, one day, uh, one one hundred fifty. Yes? One oh. man. we work in here two in on Indonesia one man luộc nhảy phi <laughs> nong sắp xếp kẹp xe cũ này nồi này มบลูเบอร์ี่พูได้อยากมาเก็บกันมาเด้อพี่น้องเด้อมาได้เดิเอาไ้โควิดเปิดประเทศแล้วพายากราหนังสือมาเก็บกันมาเป็นอวยซวยอยู่ดี and then you saw the bucket please saw the bucket the blueberries yes สิด้าแกเดี๋ยวคุแคนแอวก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอชิบวางคลิปวางอัหยุดทายก่อนมัดคุใสแอวก้อนวันนี้น่ะจะเก็บต่อบ่ามีคนเป็นมือกล้องให้เด้อ เอ็ดเบียกกันจริงๆเลพี่น้องเอ้ยอยากถ่ายให้พี่น้องเขาได้เห็นน้ำเก็บหมากบูเบอรี่อยู่ต่างประเทศเป็นยังไงคนมูฮูหมากบูเบอรี่เด้ต้องถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้เห็นหหน,น้ำกันเอาไว้เป็นที่ระลึกนั่งเก็บสบายบาพี่น้องะนะขู่แขนแอร์แล้วก็น,นั่งเก็บนะสบายบ่อ She is from Indonesia. I live by myself in here. I'm don't care. สมส่วนบลูเบอร์รี่สง่ายๆนะพี่น้องนะบุ้งไหมแล้วก็ป่องใส่ทั้งหน้ามาัดใส่แอว ม่สีมมีตังพร้อมตระเตี้ยกับนางตังไปน้ำพี่น้องนี่เก็บกตะคนนุน้อยๆตังไว้คตัวนี้โอ้บิ๊กวันใหญ่ๆเลยสีฟ้าคอยมาเก็บคอยก็กินไปน้ำนะพี่น้องเด้องาม ยู่บ้านเ้าบมีได้มากอันนี้มังลาค่ะส่วนเพิ่นกันสะอาดดีเพื่อนใจตะนางมุ้งเนาะก,กันนกมาก,กินหมักไม้เพิ่นตัวนี้มันอีกพันหนึ่งได้พี่น้องตัวนี้อีกพันหนึ่งตัวนี้นนตัวนี้นมันนี่บเเก็บพันนี้มันนี่เก็บพันส,สูงสูงกับว่าสูงลายเนาะได้พี่ดีเพียงหัวเ่านี่เก็บง่าย เดี๋ยวเขาจะสิกเก็บกันเด้พี่น้องเด้อเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อเดี๋คอยมัดเอลเป็นแน่ใดพี่น้องเห็นแล้วอยากมาเก็บน้ำกันบ่นอเป็นแน่ใดกระซอยเป็นกำลังใจให้ในเด้อจะอัปเดตคลิปลงมาให้เบิงใหม่เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อคอยไม่ได้ถ่ายโดนเนาะเพราะว่าต้องเฝ้าเก็บต่อ เป็นยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ในเดอ้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเดอ้อพี่น้องเดอ้อบ๊ายบาย